มื้อนี้สิพาไปย้อนตำนานเมืองลับแล ผีบังบด ความจริงที่ถูกเปิดเผย เป็นหยังกลายเป็นเมืองลี้ลับที่มนุษย์เข้าบ่ถึงครับ สวัสดีจ้ะทุกๆ ท่าน ผมเชื่อว่าหลายคนนี่เคยได้ยินหรือได้ฟังกันมาแล้วคำว่าเมืองลับแล ซึ่งก็ถูกเล่าขานกันต่อมาว่าเป็นสถานที่อันเต็มไปด้วยความลี้ลับ โดยเรื่องลี้ลับเล่าขานกัน ตำนานพื้นบ้านมีมาตั้งแต่อดีต เรื่องราวเก่าแก่ที่เล่ากันสืบทอดกันต่อกันมา อำเภอลับแล หรือเมืองลับแล เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เป็นชุมชนโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย โดยความเป็นมาของคำว่าลับแลนั้น บางข้อสันนิษฐาน ตามข้อสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพว่าแต่เดิมแล้ว ชาวเมืองแพร่ ชาวเมืองน่าน หนีข้าศึกและความเดือดร้อนมาซุ่มซ่อนตั้งชุมชนอยู่บริเวณนี้ เนื่องจากเป็นป่ารก หลบซ่อนตัวได้ง่าย และภูมิประเทศเป็นเมืองอยู่ในหุบเขา มีเนินสลับกับที่ต่ำ คนต่างเมืองถ้าบ่คุ้นเคยกับภูมิประเทศก็สิหลงทางได้ง่าย อำเภอลับแล นอกจากสิมีโบราณสถานที่น่าสนใจมากมายแล้ว ยังเป็นแหล่งผลิตสินค้าหัตถกรรมล้านนา เช่น ผ้าตีนจก ไม้กวาด และปลูกลางสาด และทุเรียนหลงหลินลับแล ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่เดิมเคยเป็นเมืองใหญ่ เป็นชุมชนของพวกละว้าและขอม ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองมากันช้านานนะครับ เพราะได้มีการขุดพบกองมโหระทึกและพร้าสำริดในบริเวณดังกล่าว เมื่ออาณาจักรขอมล่มสลายลงนั้น คนไทยก็ได้มาครอบครอง เมืองลับแลนั้นเป็นอำเภอน้อยๆ การเดินทางไปมาบ่ค่อยสะดวก เส้นทางคดเคี้ยว เฮ็ดให้คนที่บ่ชำนาญทางพลัดหลงได้ง่าย จนได้ชื่อว่าเมืองลับแล ซึ่งแปลว่ามองบ่เห็น มีเรื่องเล่ากันว่าคนมีบุญเท่านั้นจั่งสิเข้าไปถึงเมืองลับแล ตำนานนี้เล่ากันมาว่า ครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง น่าสิเป็นคนเมืองทุ่งยั้ง เข้าไปในป่า ได้เห็นหญิงสาวหลายคนย่างออกมา พอมาฮอดชายป่า ผู้หญิงเหล่านั้นก็เอาใบไม้ที่ถือมานำไปเสี่ยงไว้ที่ต่างๆ แล้วก็พากันเข้าไปในเมือง เป็นเพราะความสงสัย ชายหนุ่มคนนี้จั่งแอบหยิบเอาใบไม้มาเก็บไว้กับเจ้าของใบหนึ่ง ตกบ่ายมาผู้หญิงเหล่านั้นกลับมา ต่างก็พากันหาใบไม้ที่เจ้าของได้เสี่ยงไว้ พอได้ใบไม้แล้วก็พากันย่างลับหายไป แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งหาใบไม้บ่เห็น เพราะชายหนุ่มคนนี้ได้แอบหยิบเอามา หญิงสาวคนนี้ก็วิตกเดือดร้อนใจ ชายหนุ่มคนนี้เลยปรากฏโตให้เห็น และเอาใบไม้คืนให้ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือ สิขอติดตามหญิงสาวคนนั้นไปนำ เพราะปรารถนาสิได้เห็นเมืองลับแล หญิงสาวก็เลยต้องยินยอม นางเลยพาชายหนุ่มเข้าไปยังเมือง ซึ่งชายหนุ่มได้สังเกตเห็นว่า ทั้งเมืองมีแต่ผู้หญิง นางได้อธิบายกับชายหนุ่มว่าคนในหมู่บ้านล้วนมีศีลธรรม ถือวาจาสัตย์เป็นหลัก ผู้ชายส่วนมากบ่ค่อยรักษาวาจา จั่งต้องออกจากหมู่บ้านกันไปเบิด แล้วหญิงสาวก็ได้พาชายหนุ่มมาพบกับแม่ของนางเอง ชายหนุ่มเลยเกิดความรักใคร่ในโตหญิงสาว เลยขออาศัยอยู่นำ ทางแม่ของหญิงสาวก็ยินยอม แต่ให้ชายหนุ่มสัญญาว่าจะต้องอยู่ในศีลธรรม บ่เว้าเท็จเด็ดขาด ชายหนุ่มได้แต่งงานกับหญิงสาวเมืองลับแล และจนมีลูกนำกันหนึ่งคน ในมื้อหนึ่งขณะที่เมียบ่อยู่บ้าน ชายหนุ่มผู้เป็นพ่อได้เลี้ยงลูกอยู่ แต่ลูกเกิดฮ้องไห้หาแม่บ่ยอมเซา ผู้เป็นพ่อเลยปลอบลูกไปว่า แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว พอแม่เมียได้ยินว่าแบบนั้นก็รู้สึกบ่พอใจแล้วโกรธมาก ที่ลูกเขยได้พูดคำเท็จ เมื่อลูกสาวกลับมาทางแม่ก็ได้บอกให้ลูกสาวได้รู้เรื่อง ทางฝ่ายเมียของชายหนุ่มก็เสียใจอย่างมากที่สามีบ่รักษาวาจาสัตย์ นางก็เลยบอกให้เขาออกจากหมู่บ้านไปซะ แล้วนางก็จัดหาย่ามใส่เสบียงอาหารของใช้ที่จำเป็นให้สามี พร้อมทั้งขุดหัวขมิ้นใส่ลงไปนำเป็นจำนวนมาก จากนั้นนางก็พาสามีไปยังชายป่า แล้วชี้ทางให้สามี แล้วนางก็กลับไปเลย ส่วนทางชายหนุ่มบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็จำต้องเดินทางกลับบ้านเจ้าของ ตามที่ภรรยาชี้ทางให้ ระหว่างทางที่ย่างมานั้นก็รู้สึกว่าถุงย่ามมันหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วหนทางก็ยังอีกไกล ชายหนุ่มเลยหยิบขมิ้นที่ภรรยาใส่มาให้นั้นทิ้งลงจนเกือบเบิด พอได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านเจ้าของ ทางบรรดาญาติพี่น้องต่างก็พากันซักถามว่า หายไปอยู่หม่องใดมา พากันเป็นห่วง พากันถาม ชายหนุ่มก็เลยเล่าสู่ฟังอย่างละเอียด รวมถึงเรื่องขมิ้นที่ภรรยาใส่ในย่ามมาให้ แต่เขาก็ได้ทิ้งไปเกือบเบิด เหลือเพียงแต่อันเดียว แล้วเขาก็หยิบขมิ้นที่เหลืออยู่ออกมาให้คนเบิ่ง ปรากฏว่าขมิ้นนั้นได้กลับกลายเป็นทองคำ ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจแล้วก็เสียดาย เลยพยายามย้อนกลับไปหาขมิ้นที่ทิ้งไว้ และปรากฏว่าขมิ้นเหล่านั้นได้งอกเป็นต้นไปหมดแล้ว และพอขุดเบิ่งก็พบแต่แขนงขมิ้นธรรมดาที่มีสีเหลืองทองๆ แต่มันบ่แม่นทองคำแท่งที่เขาได้ไป เขาพยายามหาทางเข้าเมืองลับแล แต่ก็หลงทางไปบ่ถูก จนในที่สุดก็ต้องละความพยายามกลับไปอยู่หมู่บ้านของตัวเองตามเดิม ซึ่งเมืองลับแลแต่เดิมนั้น สันนิษฐานว่าเป็นชุมชนในสมัยสุโขทัย ก่อนสิร้างลงในช่วงหลัง ดังนั้นพบหลักฐานปฐมภูมิคือศิลาจารึก ซึ่งขุดได้ที่หน้าวิหารวัดเจดีย์คีรีวิหาร มหาอำมาตย์ตรีพญานครพระราม ส่งเข้าหอสมุดวชิรญาณ เมื่อวันที่ 28 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2473 ซึ่งศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประเสริฐ พระนครให้ความเห็นว่า เนื้อหาจารึกน่าจะกล่าวจากครั้งเมื่อพญาลิไทขึ้นครองราชย์ ประกอบกับเนื้อหาในศิลาจารึกการสิกขาปนาพระบรมธาตุโดยพระยาลิไท สอดคล้องกับลักษณะของฐานพระเจดีย์วัดเจดีย์คีรีวิหาร ที่มีเค้าโครงของฐานเขียงสามชั้นแบบสุโขทัย ศิลาจารึกดังกล่าวจึงเป็นเครื่องยืนยันว่า เป็นที่ตั้งเมืองลับแลในปัจจุบัน เป็นชุมชนโบราณมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ก่อนที่สิถูกทิ้งร้างและมีการอพยพเทขบวนของชาวเชียงแสนมาตั้งรกรากเพิ่มเติมในช่วงหลัง อย่างใดก็ตามยังพบข้อมูลอีกว่า ครั้งหนึ่งพระภัณฑการ อภินปโย สำนักสงฆ์ปากสามแยกบ้านห้วยยางทอง ตำบลวังกวาง อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เล่าเรื่องราวมาจากหลวงพ่อเกษม ครูบาสายหลวงปู่มั่น ได้เล่าเอาไว้ว่า ชาวเมืองลับแล หรือบางทีมีภาษาท้องถิ่นเขาเอิ้นว่าผีบังบด พวกนี้ก็เป็นสาทิพย์กลุ่มหนึ่งคือกัน และสามารถรับบุญที่มนุษย์อุทิศให้ได้คือกัน ถ้าคลับคล้ายคลับคลาว่ามีพวกเขาอยู่แห่งใด หรือรับทราบสัญญาณกันได้ในครั้งใดครั้งหนึ่ง กะอุทิศบุญให้พวกเขานำ เรื่องราวของเขาเท่าที่ฟังจากหลวงพ่อเกษมเล่าให้ฟัง ก็เป็นชาวทิพย์ประเภทหนึ่งที่มีลักษณะท่าทางการแต่งโตคือกันกับมนุษย์เฮา และอาศัยอยู่นำโลกเดียวกันกับเฮานี่ละ เพียงแต่ว่าเขาอยู่ในอีกมิติหนึ่งเท่านั้น การดำรงชีวิตของพวกเขาก็คล้ายๆ กันกับเฮานี่ละ มีทั้งการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา การเฮ็ดเกษตร ทำงานทั่วไป เลี้ยงสัตว์ แต่ว่าอาการที่พวกเขาเฮ็ดอยู่ก็เฮ็ดไปจั่งซั้นละ เฮ็ดไปเพราะแรงแห่งกรรม แต่บ่ได้ผลผลิตจากการกระทำ เช่น เลี้ยงงัวก็เลี้ยงอยู่จั่งซั้นละ เลี้ยงไปเรื่อยๆ จนกว่าสิหมดกรรม เบิดกรรมมื้อใดก็ได้เลิกเลี้ยงเองละ แล้วงัวนั่นก็เป็นคนที่ตายไปแล้ว แต่มาเกิดเป็นผีงัวให้ได้เลี้ยง เพราะแรงแห่งบาปกรรม ชีวิตการเป็นอยู่ของพวกเขามันบ่ได้ดีขึ้น หรือว่าเลวลง คืออยู่กันจั่งซั้นละ บ่ได้ดีขึ้นไปกว่านั้น และบ่ได้เลวลงไปกว่านั้น แต่ชีวิตความหมายการเป็นอยู่ของพวกเขาก็ยังดีกว่าผีเปรตและอสูรกาย แต่ก็บ่ดีส่ำเทวดาที่สถิตอยู่ตามต้นไม้ ซึ่งสิเป็นกรรมอันใด แต่ก็เป็นบาปกรรมที่บ่หนักมากพอที่สิทำให้เกิดในนรกได้ เหมือนเปรตอสุรกาย แต่ก็พอมีบุญอยู่บ้าง จึงส่งผลให้ได้ไปเกิดในที่ที่เอิ้นกันว่าเมืองลับแล ซึ่งมีเรื่องอยู่ในพระไตรปิฎกอยู่คือกัน ซึ่งชาวทิพย์มาฮักกับสาวชาวมนุษย์ แล้วก็เลยเอาสาวชาวมนุษย์นั่นไปอยู่ในหมู่บ้านของพวกเขา สาวมนุษย์นั่นไปอยู่บ้านเมืองของเขา กะเข้าใจว่าผ่านไป 7 ปี แต่ถ้านับเวลาในเมืองมนุษย์กะผ่านไป 700 ปี จั่งใดก็ตามครับ เรื่องราวดังกล่าวของเมืองลับแลนั้น เมื่อท่านผู้ชมได้รับฟังแล้วสิเชื่อหรือบ่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ